สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมรับฟังแนวทางจ้า มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจะ3นอย แยกน้อยแยกรอบจะมีน้อยพิเศษน้อยปกติตามด้วยน้อย VIP เนาะจ้า แนวทางของวันอาทิตย์จะวันที่ 19 เดือน 10จะเดือนตุลา2568จ้า สำหรับผลฮานอยของเฮาเมื่อวานจะแนวทาง สำหรับน้อยพิเศษให้เด่น4กับ1ผลพิเศษจะ3 4 0 2 9บนมา40จับคู่พาดไปเนาะของเฮามีตัวใหญ่มาตัวน้อยเนาะจะมา40โอ้โหเด่น4มาจ้ะ หนังเหนียวจอบบ่ได้ สำหรับน้อยรอบปกติจะให้เด่น8กับ6ผลน้อยรอบปกติ2 7 9 9 0 9บน9หลังกันเลยทีเดียวพลาดไปสำหรับน้อยรอบ VIP จะให้เด่น9กับ8ผล VIP 4 2 6 0 4พลาดไปเนาะ มาแค่เด่นน้อยพิเศษสำหรับวันที่19มื้อนี้ฝากตามต่อละกันเนาะจะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาเนาะลงให้2สูตรจะมารวมกับแยกน้อยจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้จะรวมมักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจ้ะก่อนสินำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามมันจะช่วงนี้ฮานอย โอ้ยแยกหน่อยจับทางยากเนาะช่วงนี้ <coughs> สำหรับมื้อนี้คอยมาปังๆละกันเนาะสำหรับน้อยพิเศษมื้อนี้ให้เด่น6กับ5จับคู่เด่น6จ้ะ6 1 6 4 6 0 6 9ลองเบิ่น6 6สำหรับเด่น5 1 5 6 5 7หน่วยพิเศษลองเบิ่น6 6 5 5สำหรับหน่วยรอบปกติจะให้เด่น7กับ6ผลหน่วยรอบปกติจ้า อ่านหน่วยรอบปกติจับคู่เด่น7จะมี7 1 7 4 7 5 7 0เด่น6รอบปกติ6 5 6 1 6 4 6 0 2หน่วยนี่0 6หน่วยนี่ลองเบิ่น6 6สำหรับหน่วยรอบ VIP จะให้เด่น1กับ0จับคู่เด่น1 4 15 16หน่วย VP มื้อนี้เด่น1ได้เลขเรียง14 15 16 17สำหรับเด่น0 1 0 4 0 5 0 6 0 7มีอยู่แต่ไม่ได้จับหน่อยสำหรับ VP ลองเบิร์11สำหรับโตเน้นจ้าน้อย VP ลองเบิร์11 01 04 14 15 61 64เบิร์66 71 74ลองเบิร์55 66 55เน้น55 54 51 64แล้วก็61ลืมเปิดไฟตัวนี้โอเคจะเรียบร้อยสำหรับแนวทางฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆเด้งๆเต็มๆถูกน้อยละกันเนาะขอให้มาเด้งเด้งๆตัวเด่นตัวจอละกันเนาะจ้ะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะแนวทางมีข่าวมีรู้จะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้ละกันจะสวัสดีจ้า